สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับรายการ HoraHoroโอมากับดวงเช่นเคยนะคะ และก็ในวันนี้โอจะมาทำนายทายทักดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม 2563 ค่ะ ใช้ไพ่ออราเคิลในการทำนายทายทักดวงชะตา วางทั้งหมด 21 ตำแหน่งตามศาสตร์เลข 7 ตัว 9 ฐานนะคะ เรามาเริ่มกันที่ไพ่ใบแรกกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะเป็นตำแหน่งของอัตตะตัวตนของท่านนะคะในด้านความคิดช่วงเดือนนี้นะคะในบางท่านเนี่ยก็อาจจะมีความคิดเรื่องของเกณฑ์การเรียนการศึกษาต่อนะคะถ้าอยู่ในช่วงวัยอายุที่เรากำลังอยู่ในวัยเรียนนะหรือในบางท่านที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะเราทำงานเต็มรูปแบบแล้วเนี่ยผลของความพยายาม กับช่วงปีที่ผ่านๆมากับช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะจะเป็นผลสำเร็จในเร็ววันในช่วงเดือนนี้วันนี้เดี๋ยวนี้เลยอ๋อ สาธุด้วยเลยนะคะกับเรื่องของความสำเร็จในชีวิตเนี่ยต้องเรียกได้ว่าชาวราศีมังกรในเดือนนี้เนี่ยถือว่ามาแรงมากๆเลยค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของหินะนะคะหินะก็คือเรื่องของความหายนะความไม่ดีไม่งามนะคะในช่วงเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีคนบางคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเหมือนกับชักใย มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเราหรือว่ามีอิทธิพลต่อการกระทำแนวทางการใช้ชีวิตแนวทางการปฏิบัติตัวเองของเรานะคะคือเรารู้สึกว่าเราไม่เสรีแล้วเราก็ไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะเพราะงั้นเนี่ยก็ถ้าตัดได้ก็อยากให้ตัดนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของทนัง ทนังก็คือเรื่องของทรัพย์สมบัติมีค่าที่เคลื่อนที่ได้นะคะในช่วงเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีบางคนนะคะทำตัวเหมือนเป็นป๋าค่ะเป็นป๋านะแล้วก็ใช้เงินกับเรื่องของการซื้อของทรัพย์สินมีค่าให้กับคนรักของท่านนั่นเองนะคะ ใจดีมากๆเลยนะต่อมาค่ะตำแหน่งของปิตาปิตาก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้ชายหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะคะช่วงเดือนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นงานของคุณที่ทำอยู่ตอนนี้มันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะแล้วก็สังคมรอบข้างนะแล้วทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีหรือแม้กระทั่งเรื่องของหัวหน้างานเขาก็มองคุณว่าแบบ คนนี้เก่ง คนนี้ทำงานใช้ได้ทำงานถูกใจเขามากๆเลยนะคะแล้วก็มีโอกาสที่เขาจะคัดเลือกให้ตัวเราเองอะไปเป็นคนใกล้ชิดสนิทสนมกับตัวเขานะคะถ้าสามารถจะเป็นตำแหน่งเลขาได้เขาก็เลือกให้เราไปเป็นเลขาเขาเลยอะเพราะเขาถูกใจเรามากจริงๆค่ะเรื่องของงานถือว่าดีมากๆเลยต่อมาค่ะตำแหน่งของมาตา มาตาก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวนะคะ ช่วงเดือนนี้เนี่ยอาจจะได้รับข่าวเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพผู้ใหญ่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าช่วงที่ผ่านมาเราพาคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวของเราเนี่ยไปตรวจเช็คสุขภาพ แล้วคุณหมอบอกรอฟังผลในเดือนนี้นะ ผลที่ออกมาในเดือนนี้เนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นัก หรือไม่ค่อยจะเป็นไปตามที่เราได้วางแผนหรือว่าคิดเอาไว้เท่าไหร่นะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของโภคาโภคาก็คือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องที่อยู่อาศัยที่ดินเอ่ยคอนโดเอ่ยได้หมดเลยนะเหมาหมดเลยในช่วงนี้เนี่ยสำหรับชาวราศีมังกรถ้าคิดอยากจะได้บ้าน มันต้องเกิดการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งบ้านนะคะอย่างเช่นขายบ้านเก่าเพื่อให้ได้บ้านใหม่ขายรถที่เรามีเพื่อให้เอาไปซื้อบ้านใหม่หรือแม้กระทั่ง ทุบบ้านที่มีอยู่แล้วก็สร้างบ้านขึ้นมาในพื้นที่ของเราเองคือมันจะต้องมีการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์ใหม่ๆนั่นเองค่ะต่อมาตำแหน่งของมัชฌิมาความพอประมาณปานกลางหรือว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอยากจะแนะนำอะไรกับคุณนะคะในช่วงเดือนนี้เนี่ย ชาวราศีมังกรอาจจะทำงานเยอะเนาะอาจจะมีความเหนื่อยบ้างอะไรบ้างก็ตามแต่แล้วก็มีเรื่องของภาวะอารมณ์ที่ไม่ค่อยคงที่สักเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องความรู้สึกของเราเอาไว้ให้มากๆเหมือนกันนะคะยิ่งถ้าเกิดว่าเราไปพูดไม่ดีกับคนรอบตัวอย่างคนในครอบครัวเองหรือว่าเป็นเรื่องของคนรักของเราเองอย่างเงี้ยมันจะเป็นผลในทิศทางที่ไม่ค่อยดีก็คือเหมือนทุบกำแพงทิ้งอ่ะก่อร่างสร้างตัวกันมาอย่างดีอยู่ดีๆแบบว่าโมโหทีเดียวทุบทิ้งไปเลยนะทุบทิ้งให้มันแบบให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยเพียงเพราะแค่อารมณ์อ่ะเพราะงั้นอ่ะอะไรที่มันเกินเหตุเกินควรเกินไปกับเรื่องภาวะอารมณ์ส่วนตัวก็ต้องรู้จักระงับสติให้ดีๆนะคะจะได้ไม่เกิดผลเสียตามมานะต่อมาค่ะบรรทัดที่2ไพ่ใบแรกนะคะกับตำแหน่งแรก ไพ่ตนุตัวตนของท่านในแนวทางการปฏิบัติพฤติกรรมช่วงนี้ก็จะเดินทางบ่อยไปไหนมาไหนบ่อยๆอาจจะเป็นเพราะเรื่องของการงานหรือแม้กระทั่งเกณฑ์การท่องเที่ยวนะคะมีโอกาสที่จะได้โดยสารขึ้นเครื่องบินด้วยนะนั่นหมายความว่าการเดินทางก็ไม่ใช่ระยะใกล้ๆนะคะอาจจะมีทั้งระยะใกล้ระยะไกลเกิดขึ้นได้แต่เท่าที่รู้ก็คือภายในประเทศอยู่เหมือนเดิม <laughs> ยังไม่สามารถจะเดินทางออกนอกประเทศไปได้ในช่วงเวลานี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกับเกณฑ์ชะตาตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางการปฏิบัติที่รีแลกซ์กับตัวเองดีค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของกระดุมพระนะคะกระดุมพระก็คือเรื่องของการเงิน ช่วงนี้เนี่ย อาจจะมีการใช้เงินไปกับบางสิ่งบางอย่างโดยที่ไม่ปรึกษาคนรอบตัวคนรอบข้างแล้วเขาก็มารับรู้ทีหลังแล้วเขาก็ตำหนิเราค่ะอาจจะเป็นเรื่องของการใช้เงินเกินตัวไปซื้อเสื้อผ้าซื้อเครื่องประดับเครื่องแต่งกายแล้วแฟนก็มาบ่นหรือแม้กระทั่งเรื่องของการไปลงทุนทำอะไรบางอย่างแล้วไม่ได้ปรึกษาเขาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย ทำไมอ่ะเรื่องสำคัญขนาดนี้ไม่นึกถึงเขาหรอไม่ปรึกษาเขาก่อนเลยหรอตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองเลยหรออะไรประมาณนี้ค่ะก็อาจจะมีปัญหากับเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นได้ ต่อมาค่ะตำแหน่งของสหัชชะสหัชชะก็คือเรื่องของเพื่อนในช่วงเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีโอกาสได้พบเจอกันกับเพื่อนๆของคุณบ้างนะคะที่ผ่านมาอาจจะเงียบหายกันไปแต่ช่วงนี้ก็จะกลับมาพบปะพูดคุยสังสรรค์ร่วมกันนะคะรวมไปถึงเนื่องในวัน โอกาสพิเศษต่างๆนานาอาจจะเป็นงานวันเกิดของใครสักคนหนึ่งในกลุ่มในแก๊งหรือเป็นเรื่องของงานมงคลที่เกิดขึ้นแล้วก็มีโอกาสได้ไปรวมตัวได้ไปเจอกันในงานนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของพันธุ พันธุก็คือเรื่องของญาติพี่น้องนะคะในช่วงที่ผ่านมาถ้ามีญาติพี่น้องของเราเองเนี่ยเขามีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่หรือว่าเรื่องของปัญหาสุขภาพต่างๆไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ในช่วงเดือนนี้เนี่ยก็จะได้รับข่าวดีกับตัวเขามากขึ้นถ้าที่ผ่านมาเขาทำตัวไม่ค่อยดีเขาก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นกับเราหรือแม้กระทั่งเรื่องสุขภาพก็ถ้าถามถึงเกณฑ์สุขภาพ ญาติพี่น้องนะคะเขาก็จะสุขภาพแข็งแรงมากขึ้น ต่อมาค่ะตำแหน่งของปุตตะปุตตะคือเรื่องของลูกนะคะสำหรับท่านที่อยากจะมีลูกช่วงนี้ก็คืออย่าเพิ่งคาดหวังนะคะเพราะว่ามันอาจจะเป็นความหวังที่ลิบหลี่เสียเหลือเกินนะคะ รวมไปถึงท่านที่มีลูกมีหลานแล้วในช่วงเดือนนี้เนี่ยอาจจะเหนื่อยจนหมดพลังกับลูกหลานท่านเลยก็เป็นไปได้นะคะอาจจะมีบางท่านเนี่ยต้องพูดสอนตักเตือนว่ากล่าวหนูอย่าอย่างนู้นสิหนูอย่าเป็นอย่างนี้สิคือเขาเริ่มมีพฤติกรรมแบบความดื้อดึงให้เราได้รู้สึกว่าต้องปราบเขาอะค่ะช่วงนี้ก็เลยจะเหนื่อยๆกับเรื่องของลูกหลานสักนิดนึงนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของอริ อริก็คือคู่ศัตรูคู่อาฆาตนะคะจะมีคนผู้น้อยคนอายุน้อยกว่าทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจกับพฤติกรรมที่ไม่โตเป็นผู้ใหญ่สักทีเป็นเด็กอยู่นั่นแหละ ไม่ค่อยรู้กาลเทศะคือเราจะหงุดหงิดใจกับเรื่องของคนลักษณะนี้มากๆเลยนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของปัตตานีปัตตานีก็คือเรื่องของคนรักความรักนะคะสำหรับท่านที่โสดก่อนเลยก็แล้วกันนะคะสำหรับท่านที่โสดในช่วงเดือนนี้เนี่ยจะไม่คิดเรื่องรักเลยค่ะเพราะอะไรเพราะปัญหาที่มีอยู่หรือว่างานเงินที่ฉันทำอยู่ทุกวันนี้คือมันแทบจะไม่มีเวลามาคิดเรื่องความรักเลยค่ะสำหรับท่านที่มีครอบครัวแล้วนะคะมีความรักแล้วมีคู่แล้วในช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาถาโถมเข้ามาในคู่ของเราเป็นอุปสรรคต่างๆนานาไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินใดๆก็ตามแต่แต่ถ้าเรายังจับมือกันอยู่ ลงเรือลำเดียวกันแล้วยังสามารถจะผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้ด้วยดีนะคะเพราะงั้นต้องเป็นกำลังใจให้กันเองเนี่ยให้ฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ผ่านพ้นไปได้แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้น บรรทัดที่3นะคะไพ่ใบแรกนะคะตำแหน่งของมรณะมรณะก็คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเอาไว้นะคะเรื่องของการเอาชนะกันเนี่ย คือถ้ามันมีการแข่งขันเกิดขึ้นไปสอบไปแข่งขันใดๆก็ตามแต่และถ้าเราได้รับชัยชนะกลับมามันก็จะเป็นผลที่ดีถูกต้องไหมคะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าการเอาชนะนี้มันเกิดขึ้นกับคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวหรือเป็นคนรักของเรา มันไม่ใช่หนทางที่ดีกับความสัมพันธ์ของเราแน่นอนค่ะการเอาชนะกันกับคนรักเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่โอเคเลยไพ่เขาก็อยากจะเตือนคุณตรงนี้นะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของสุภะ สุภะก็คือเรื่องของคุณงามความดีนะคะกลายเป็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือถ้ามันมีปัญหาอะไรที่รู้สึกว่าตึงๆเครียดๆมีอุปสรรครู้สึกอึดอัดไม่ได้ดั่งใจที่ผ่านมาคือเครียดคิดหนักมากเลยแต่ช่วงเดือนนี้รู้สึกปล่อยวางรู้สึกแบบช่างมันเถอะปัญหามันก็ไม่ได้ถูกแก้ไขนะมันก็ยังเป็นปัญหาอยู่เหมือนเดิมนะหรือยังไม่ได้ดั่งใจเหมือนเดิมนะแต่เราแค่เปลี่ยนมุมมองทัศนคติความคิดว่า ช่างมันเถอะแค่คำเนี้ยคำเดียวเลยค่ะแล้วทำให้เราไปต่อได้แล้วมีความสุขต่อมาค่ะตำแหน่งของกัมมะการงานนะคะในช่วงนี้เนี่ยชาวราศีมังกรเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับแบบ นานๆทีก็คือทำทีหรือเป็นลักษณะของงานที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ได้มีตัวงานอะไรที่มั่นคงจริงจังมากเวอร์นะคะอย่างเช่นอาจจะเป็นฟรีแลนซ์รับงานของที่นู่นรับงานของที่นี่คือไม่ได้ทำกับองค์กรไม่ได้เข้าไปอยู่ในงานประจำคือเป็นการทำงานที่อยากทำอะไรฉันก็ทำอ่ะตอนนั้นฉันอยากขายอะไรฉันก็ขายอ่ะฉันอยากจะทำอะไรฉันก็ทำไปนะคะแล้วก็ถ้ามีความเกี่ยวโยงกับเรื่องของ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ศาสนาเนี่ยก็จะยิ่งเป็นผลในทิศทางที่ดีสำหรับตัวคุณเองในเรื่องของการงานช่วงนี้นะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของลาภะเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะคะช่วงเดือนนี้เนี่ยมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการเอาเงินเก่าเอาเงินเก็บออกมาใช้จ่ายนะแล้วก็ใบหน้าก็คือบูบี้มากเลยนะไม่ได้เต็มใจที่จะกดแต่ถามว่ามีใช้ปะล่ะก็มีใช้ค่ะเพราะว่าเข้าตู้ ATM กดเงินออกมานั่นหมายความว่าเราก็ยังมีเงินที่สามารถจะนำมาใช้ได้แบบมีสภาพการเงินที่คล่องตัวอยู่แต่เราแค่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเงินใหม่ไม่เห็นเลยอะเอาเงินเก่าออกมาใช้เสียแล้วประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของพยายะพยายะก็คือเรื่องของสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะในช่วงเดือนนี้เนี่ยมันอาจจะมีคนที่เขาแบบ ไม่จริงใจไม่จริงจังกับคุณนะเรื่องของความหักหลังกันเกิดขึ้นเนี่ยต้องดูให้ดีนะคะเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจคนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่ต้องใช้ให้ถูกคนถ้าใช้ผิดคนเราเองก็ทรุดหนักเลยเหมือนกันนะกับความไว้วางใจคนผิดนะคะแล้วก็รวมไปถึงถ้าถามถึงเกณฑ์สุขภาพเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องข้อมือข้อเข่าข้อเท้าต่างๆนานาคือปวดเมื่อยตามข้อต่างๆนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ2ตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งทาสาแล้วก็ทาสีนะคะเป็นเรื่องของบริวารเรื่องของคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเรานะคะหรือลูกน้องนั่นเองช่วงเดือนนี้เนี่ยบริวารไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือเป็นเพศตรงกันข้ามก็สามารถจะทำงานร่วมกันกับคุณได้อย่างที่ไม่เป็นปัญหาอะไรแล้วก็ไม่ส่งผลกระทบอะไรใดๆให้กับตัวเราเองแถมบริวารที่คุณมีอยู่ในตอนนี้นะเขาค่อนข้างจะรักเรามากจริงใจกับเรามากจริงจังกับเรามากนะคะทำงานหนักทำงานเหนื่อยนี่คือไม่ว่าเลยนะเพราะว่ารักเจ้านายก็ได้ลูกน้องที่ดีมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะก็ขอจบการทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีมังกรประจำเดือนตุลาคม 2563 นี้นะคะ